สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอิง มาเยี่ยมเสี่ยแมนนะคะ มาเยี่ยมเฮียแมนถึงคอก นำส่งเนื้อถั่วเหลืองล็อตใหญ่ค่ะ20 กระสอบสำหรับวันนี้ มาถึงคอกแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ครูอิงจะพาไปเยี่ยม แม่พันธุ์เผือก แม่พันธุ์เผือกแบบไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ ที่เฮียแมนเพิ่นแบ่งมาจากเสี่ยอำนาจ ราคาก็เกือบ2 กิโลค่ะ ไปเลยค่ะ บรรยากาศดีแห้งค่ะวันนี้
โอ้ยหมาแบบนี้
โอ้โห โอ้โห
ทำต้ม
น้ำตุ้ง <laughs> แล้วค่ะขยับเข้าไปแล้วก็ยืนขวางดูสิคะ
ลำตัวเขาดีนะนี่ ลำตัวเขาหลังเขาดี เดินเข้าไปเนี่ยเดินออกสีชมพู เดินออกไป เดินแม่ออกไป
ชมพูขาวเลย พูดนะ
ก้าวไกลก้าวไกล ไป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  ไปไปไป
สวยลูกก็หล่อ ขาวจนพูนอยู่เก่าไกลไหม
เจ้ากาย
พุ่น ข้างย่วยอยู่สัน
ไข่ดูไข่ก่อนดูไข่ก่อน
<laughs> แข้งขาดีมากมาดีมากค่ะ
ไข่ก่อนดิ
คือมาดีมากอ่ะพุ่นอ่ะ โอ้สวยค่ะสวย นั่น พี่ เฮียเข้าไปอีกค่ะเข้าไปหาเขาอีก
ให้ออกไปก่อนดิไม่เกี่ยวเลยเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
ไปเร็ว
อยากเข้ากล้องเห็นจังไหนเนาะเอาซะ
เข้ากันมา
นี่ล่ะค่ะแม่พันธุ์เผือกยักษ์ใหญ่ ของเฮียแมน แม่พันธุ์เผือกตัวนี้ก็ชื่อแม่ดอกคูณค่ะเป็นลูกสาวของ แก้วฟ้า ตอนนี้ก็สูง156พร้อมกับลูกชายเลาเจ้าก้าวไกลเป็นลูกของบึ้มพันล้าน แม่พันธุ์เผือกที่เบอร์ใหญ่ขนาดนี้ พี่น้องเอ้ยหายากมากเลยค่ะมีบ่กี่โตเองค่ะเพิ่นแบ่งมาจาก เสี่ยอำนาจค่ะ แม่พันธุ์เผือกตัวนี้เราได้พ่อเลาคักอีหลีค่ะ จับเลายืนแบบได้จังหวะคักๆแล้วนี่คือ โครงสร้างเหมือนพ่อเขาเลยก็คือเหมือนพ่อแก้วฟ้า นะคะเป็นแม่พันธุ์ที่ เป็นกองบล็อกสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยค่ะดูเหมือนพ่อเขามากเลย วงเขากว้างเป็นตกขั้นช้อนใหญ่ค่ะ งามแฮงค่ะแม่ดอกคูณนี่แม่พันธุ์เบอร์นี้เนี่ย เฮาเลือกพ่อพันธุ์ใส่ได้เลยค่ะแบบบ่ต้องคิดหลายเลย
แถมให้ค่ะสำหรับวันนี้
9 เดือน กระดูกดู
โห
ดูกระดูก
พัฒนาการของเจ้าอลังการค่ะตอนนี้นี่ ใหญ่ขาใหญ่ขาตึบขึ้น
ใหญ่เนาะ
มารอบก่อนยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่ตอนนี้นี่เป็นบ่าวล่ะ โอ้โห โอ้โห อลังการ อลังการจริงๆค่ะ
สมชื่ออลังการ
คอ
ครับ
เป็นละลันก้นจี้ก้นสวยมากเลย
ค่อนข้างควายจะเป็น ควายประกวดโดยตรงเนาะ
ค่ะ
ควายงามนี่งาม
เจ้าอลังการพัฒนาการของเขาเข้ามาวันนี้ก็มาติดตามพัฒนาการของเจ้าอลังการด้วยค่ะพูดนะ
ท้ายก็สวย
ท้ายไหม ท้ายหางโอ้ยยืนสวยยืนหล่อด้วยพูดนะ
เฮ้ย
ยับเขาเองพร้อม <laughs> นะใหญ่
หนาครับหนาตัวนี้
โอ้ยพอพันเผือกบ่ธรรมดาเด้อค่ะเด้อนี่ อยู่นี่พอพันเผือกมีอยู่3 4
3 ตัวครับตัวนั้น
3 ตัว อันนี้ลูกใครคะ
อันนั้นลูกสาว อันนี้ลูกช้างช้างอุดร
อ๋อ
ครับ
ช้างตัวนั้น เจ้าอลังการ อลังการนี่ลูกไผ่ก็ค่ะเอาอีกจักบาท
นี่เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
เจ้าอลังการตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้าอีกหนึ่งตัว
เป็นแม่เต่างอยของเสี่ยเอี่ยวลูกทุ่งฟาร์ม
อ๋อค่ะ แม่เต่างอยของเสี่ยเอี่ยวลูกทุ่งฟาร์มตอนนี้อายุได้กี่ปีแล้วคะ
19 เดือนครับ
19 เดือนฟันน้ำนมอยู่เลย เอาเข้าสนามด้วยค่ะทุกตัวเลย
สูง 150ครับ
สูง 150โพดแล้ว
ปีนี้น่าจะได้ลุ้นทั้งปี
ฟันน้ำนมเข้าสนามเลยสี่สนามค่ะ
รุ่นฟันน้ำนมน่าจะได้ลุ้นทั้งปี ปีนี้ไม่น่าหลุดเนาะ
ไม่น่าหลุดค่ะไม่หลุดไม่หลุด
ไม่น่ามีตัวไหนผม
โอ้งามรอ ลูกชายแก้วฟ้าค่ะยางรอเลยเจ้าอลังการ
หู
ฟันน้ำนม19
ใหญ่
เดือนนะคะเนี่ย พุละปี4 เดือนปี5 เดือนพุละค่ะจังสิลุดปี6 เดือนจังสิเริ่มลุดจังสิคุย2 ปีบ่แม่นปี2 ปี
2 ปี 4เดือน 5เดือน
อิงพูดผิดค่ะ2 ปีครึ่งว่าสันเถาะ
ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
เพราะช้างก็หลุดประมาณ2 ปีครึ่ง
ช้างมณีก็2 ปีครึ่งหลุด
ครับ
<laughs> โอ้โห ได้ลุ้นทั้งปีแล้วก็ต้นปีหน้าอีกนะคะ 3-4 เดือนก็ได้อยู่ โอ้อลังการใหญ่มากค่ะลูกชายแก้วฟ้า งามหลายบ่มีความบอก
เขาสมส่วนเนาะงาม
โอ้โหหางไหม
ดูง่ายเนาะ ดูง่าย
ดูง่ายค่ะควายงาม
ดูง่ายไปงามตัวนี้ดูง่าย
ยุบเดินนะลูก ทางนี้เหรอทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้เกียงกว่าเอาไปผูกไว้เอาสั่งนะพี่
รูปหล่อนะครับ นะครับ หนากะโลค่ะ
ไปจูงไปเอา
ไป
อลังการได้ไหม
เอาเชือกเอาเชือกมา
ช้างมาแล้ว ช้างมาแล้ว
ไป
เทียบใช้กันหมดแล้วค่ะพี่ เป็นไง
นี่
ช้างอย่างใหญ่อะ
นี่พี่ชาย
โอ้โห
อันนี้ได้ สูง <laughs> ยาว
มารอบนี้ถ่วมหัวครูอิงแล้วค่ะ ถ่วมหัวแล้ว
ยาวสูงยาว
ตัวนี้เป็นลูกของช้างอุดรเจ้าช้างเทวดา พัฒนาการของเขามาแต่ละครั้งที่ครูอิงมานี่คือ ก้าวกระโดดเลยค่ะพี่น้องมารอบนี้ก็คือเป็นหนุ่มจะโตเป็นหนุ่มแล้วดูลำตัวนะแต่จริงๆอายุเท่าไหร่คะ
2 ปี 7 เดือนครับ
2 ปี 7 เดือนยังไม่ถึง3 ปีเลย ถ้าเกิดว่า6 ปีมันสิซ้ำไหนพี่น้อง
อ่า
สูงเลยค่ะ
สูงไว
พ่อพันธุ์เผือก
สูงไว
พ่อพันธุ์เผือกที่สูงๆขนาดนี้คือหาดูยากนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยนี่นะคะนี่เอา160แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าครูอิงก็ 162แต่ถ่วมหัวครูอิงเหรอ
ครับร้อย ครับ ร้อย 160แล้วครับ
พ่อพันธุ์เผือก ลูกสั่งจังสี่ละค่ะใครอยากได้พ่อพันธุ์เผือกสูงๆครูอิงแนะนำเจ้าสั่งเทวดาโหลดแต่ตอนนี้ยังไม่ทับ
ผสมแล้วครับเปิดผสมครับผม
ผสมแล้วเหรอคะ เปิดแล้วด้วย 2 ปีกว่าเพราะว่าเขาทับได้แล้วนะคะเปิดผสมแล้วอันนี้
เออ
ขออนุญาตจับนิดนึงนะคะ หน้าตา ลูกชายช้างอุดรค่ะนากอคือพอแล้วเลย
เหมือนพ่อ
อ่ะ เห็นไหมช้างวันนี้อิงว่าตรงกายแค่ว่า145นี่อิงว่า พออายแล้วยังไงปะนี่ ตอนนี้144แล้วช้างคนนี้
อืม
2 ปี 8 เดือนค่ะ
2 ปี 8 เดือน
ค่ะ144
144น่าจะมี150กว่าแน่นะครับทั้งนั้น
คิดว่า
ครับ
ถ้าเขาก้าวกระโดดแบบนี้เพราะว่า
ครับ
เขาไอ้ส่วนสูงเขาจะขึ้นตอนความปี
อืม
2 ปีความ3 ปีจังสิ
ตอนผมว่ามา141เองนะ
เหรอคะ
มาอยู่ผมได้ปีกว่า
แต่ใหญ่ดี ก้าวกระโดดมากเลย
ครับก้าวกระโดดมาก
ปึ๊บ หลังลูก
ขาหลังแล้วลูก
หลังครับ พอแล้ว เอ้าบาทนี่ถ่วมหัวกูอีกเลยบาทนั่นมาพี่ อ๊อฟถ่ายรูปให้นะจ๊ะบาท <laughs> รูปหล่อ
สองสาม สอง
ของแถมนะคะดูพัฒนาการของเขารูปหล่อแห้ง สาธิตได้ไงค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้ได้อีกคู่นึงเดี๋ยวบอกค่ะ
เพิ่งคู่หนึ่งครับ
คุณคู่นึง
สู้คู่หนึ่งยังไม่เต็ม
โอ้คู่หนึ่งไม่มีใคร
อืม
ครับยังไม่เต็ม
ก็ไม่มีใครสู้เขาได้หรอกไม่มีใครกินเขาได้หรอกเผือกนั่นถ้าแยกเผือกเด้ไปเอาไปเขาด้วยค่ะ ต้อง เนื้อถั่วเหลือง2 แก้วเลยค่ะ
ครับ
เนื้อถั่วเหลือง2 แก้วเลย
เออ
ยาว เหมือนพ่อ
เนื้อถั่วเหลือง2 แก้วเลยค่ะโรยกับไอ อะไรนะข้าวโพด ตึ๊บเลยเหรอค่ะไปตรงนี้ก็จะขึ้น เนื้อถั่วเหลืองก็จะให้ตรงนี้ตรงนี้ทางมานี่นั่นกินตลอดกินปกติตรงนี้ขึ้นน้องว่าแม่ผู้ชายค่ะว่าแม่ตัวผู้ขึ้นเหมือนตัวนั้นเลย
คือเหมือนไอ้เฮง
ขึ้นเหมือนไอ้นั้นเลยขึ้นฟูๆขึ้นอย่างนั้นเลยตรงคอน่ะ อันนี้ก็ให้เนื้อถั่วเหลืองกินเลยค่ะก่อนเข้าสนาม1 เดือนพอทันค่ะไม่ต้องให้เยอะ2 แก้วน้ำพอ
งาน
สวัสดีครับใช่ไหม
งานอีก2 เดือนนี่
ค่ะ ทัน
พยายามไม่มาใช่ไหม
มาอยู่ครับ
โอเค
มาอยู่ไปที่เจ็บ
เอา ลง
โอเคค่ะ
ลงยืนยืน
เออเวลายืนเวลาเชิดหัวเหมือน
ยืนนี่
นั่นแหละ
พ่อ <laughs> มัน ยืนหัวเลยเชิดหัว นะยืน
สวัสดีครับเดี๋ยวนี้
เออสวัสดีครับก็เป็น
ยืน เออ
สวัสดีครับเป็นเหรอคะ
สวัสดีครับ
คอลง
โอ
ก็เป็น
ไหนบ่ค่ะ
เอานั้นหน่อยเอาเชือกมา
้
เชือกผูก
ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ไม่เป็นไร
คร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
มากเก่งมาก
สวัสดีค่ะ ครับผมเก่งมากลูกเก่งมาก
เอาลุกลุกลุก
โอเคค่ะ พูดหน่อย
เอาไปเข้าโรงเรียนมาขี่หลังก็เหมือนม้าเลยครับ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ฝึกขี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหยุดเหมือนม้า
อื
ต้องจับเชือกแบบที่เขาสอนให้จับ
ม
ก็
แต่เราไม่กล้าขี่
นะ
เรากลัวตกอิงเคยตกครั้งหนึ่งขี่น้อง
ม้าควายเหรอ
ค่ะ เพราะว่าไอ้แม่ขวัญของอิงนะเขา ช่วงตัวเขากว้าง
อ่า
และขาอิงหยุดไม่ดีก็ไหลลง
ผมเคยถามแฮร์รี่ไอ้ช้างมันเดินเร็วเนาะแฮร์รี่นั่งอยู่บนหลังมันอ่ะมันเดินไวผมว่าเอ้าแฮร์รี่แฮร์รี่ไม่กลัวตกเหรอไม่กลัวมันเอียงแฮร์รี่ก็เอียงตามมัน
อ๋อ
อืม
ส่วนมากคนมันจะเขินเวลาควายเอียงหรืออะไรเราจะเขินเราก็เลยเหมือนจะตกอย่างเดียวเลย
อ๋อ ใช่ค่ะ นั่นน่ะเอียงตาม
แฮร์รี่บอกแฮร์รี่ก็เอียงตามมัน
โอ้
อืม
<laughs>
นะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาไปฝึกขี่ม้าด้วย
เออ
โอเค
เออครับครับโอ้
สำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียแมนมากๆเลยค่ะที่เสียสละเวลาอัปเดตน้องช้างเทวดาแล้วก็น้องอลังการรวมทั้งพาไปดูแม่พันธุ์เผือกใหญ่ด้วย โอ้โห อันนี้ลูกสาวช้างอุดรอีกตัวหนึ่งของเฮียแมน น้องอะไรคะเฮียคะ
น้องเทพี
น้องเทพี กระดานหลังแข็งแห้งค่ะสำหรับตัวนี้แล้วก็ท้ายแหม ท้ายกลมแหม
ท้าย
จับหางดี ช่วงขาสูงมากเลย พี่เอาฟังนี่นะคะ
นี่ก็จะเป็น แม่บล็อกอีกตัวเนาะ
เป็นแม่บอกอีกตัวได้เลยค่ะนี่
เป็นแม่บล็อกประจำฟาร์มอีกตัว
โอ้สูงแน่นอนค่ะ ลูกสาวช้างอุดรนี่แม่ โอ้โห มันแม่นฮอด145แล้วบ่ค่ะ
ไม่อาบน้ำให้เลย ยังครับ ยังไม่ถึงประมาณน่าจะ137 38นี่
อ๋อบ่ค่ะ
เฉียดเลยนะ
เฉียดนะ
ผมว่า
เฉียด
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟ
140แล้วเนี่ย
พี่อ๊อฟถือ
เฉียด140
เออ
วิ่งลองวัดเลย
ผมคิดว่าเฉียดแล้วเนี่ย
ผมว่าจะได้ลง
มันจะได้ลงไหมรุ่น
เฉียดไหมโอ้เฉียดอยู่คุณอิง เฉียด
140นะคะ
หนักผมว่าแล้วผมว่า
140นะคะ
40เลยละไป
กรรมการเอาอะไรวัดทีเนี้ย
อยู่ที่กรรมการแล้วล่ะค่ะว่าจะให้ว่าจะให้เกิน140หรือจูเนียร์ พี่140ดีเด้ มันสูงให้มันสูงโหลดอ่ะ
มัน
ให้มันสูง
อยาก
ให้มันสูงโลดให้มันสูงโลด
ควายที่เขาไม่ได้เข้าสนามเขาขายล้านกว่าบาท
ใช่
เยอะแยะค่ะพี่ให้มันสูงเลย ให้ตัวเขาขายตัวเขาเองโลดค่ะ นั่น140
ผมว่าอยู่
กี่ปีแล้ว
18 เดือนกว่า
18 เดือน
18 เดือน140
ตัวนี้ก็150ไม่อยู่หรอก
กาย150
150ไม่อยู่ ตัวนี้
โอ้น้องช้างมณีอิงก็ยัง2 ปี 8 เดือน 144แต่อันนี้ปี
2 ปี 8 เดือน
8 เดือน140อีกปีนึงอ่ะ อีกว่าขึ้นไปอีก 5-6 เซน
ครับน่าจะประมาณนั้นแหละครับ
อีกปีนึง 5-6 เซนนู่นล่ะดีไม่ดีเฉียด150เลยล่ะ2 ปี3 ปีอ่ะ 250
เพราะเผื่อเฉียด 150
150ขึ้นอยู่แล้วตัวนี้ครับ
ถ้า3 ปี150เลยอิงวันนี้ จากวันนี้3 ปีบ่หอด150แต่อีนี่3 ปีนี่หอดค่ะ อยากให้พี่น้องมาเห็นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาควายไทยต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูอิงขอบคุณเฮียแมนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่ได้ให้การต้อนรับแล้วก็ พาชมควายทุกตัว
ครับ
อีก เหมือนคลิปก่อนนะคะ <laughs> มาคลิปนี้ก็ประทับใจอีกค่ะเพราะว่า คือพัฒนาการของควายมันก้าวกระโดดจริงๆที่อยู่ในคอกเฮียแมนมาทีไรนะคะคือตื่นเต้นแล้วก็ ประทับใจทุกครั้งเพราะว่ามาแล้วคือเห็นของสวยๆงามๆแบบนี้เห็นควายสวยๆงามๆแบบนี้แล้วก็เห็นพัฒนาการของเขาที่มันก้าวกระโดดแล้วมันก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เราตื่นเต้นเพื่อที่เราอยากจะมีแบบนี้บ้างนะคะ
ทุกคนมีโอกาสทุกคนเนาะผมว่ามีโอกาสทุกคนครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คราวนี้ต้นทุนต่างกันเราต้องทำยังไง
ที่จริงเราก็ต้องผมว่าต้องใช้เวลาและโอกาสนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าโอกาสคนเราก็ไม่เหมือนกันจริงๆครับ
ต้องรอจังหวะและโอกาส
ครับรอจังหวะ
ก่อนอื่นแล้วก็ฝึกเลี้ยงไปก่อน
ฝึกเลี้ยงก็พัฒนาแล้วครับ
ค่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ก็ ถ้าใครอยากได้ควายใหญ่ควายงามก็เนี่ยอย่างนี้เลยพ่อพันธุ์เพื่อนมีบริการ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะคะ
คือผสมครั้งละ 5,000
ครั้งละ 5,000
รับประกันจนติดครับ
รับประกันจนติดออกมาได้ควายเงินแสนแล้วก็บางตัวออกมาเก่งเลยเงินล้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะก็คือการพัฒนามันเป็นอย่างนี้แหละนะคะความแตกต่างระหว่างควาย ใหญ่ควายงามกับควายเนื้อที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
มันแตกต่างกันแบบนี้คือราคาก็แตกต่างกันด้วย
ใช่ราคาก็แตกต่าง
นะคะ การเลี้ยงดูเนี่ยคือมันก็
ครับ ก็
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับ
กินเหมือนกันกินเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับครับ
แต่เราต้องดูแลมากหน่อย
ครับ
นะคะสำหรับควายสวยงามดูแลดีหน่อยพิถีพิถันหน่อย
ครับ ควายเผือกก็จะเรื่องผิวพรรณ
ค่ะ
ครับ
สำคัญเลย
ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ค่ะคราวนี้เฮียลอง อีกนิดนึงเนาะก่อนที่จะลงไลฟ์อยากให้เฮียแนะนำวิธีการดูแลควายเผือก
ครับ ครับ
นะคะ เรื่องผิวพรรณ
ครับ
นะคะ แล้วก็
ควายเผือกนี่หลักๆก็ผมก็จะไม่ค่อยจะให้ไม่ลงน้ำไม่ลงสระครับถ้าลงสระเราจะดูแลผิวพรรณเขายากครับ
ค่ะไม่ลงสระ ค่ะ
ก็อาบน้ำ
อาบน้ำเอา
ครับเช้าเย็น
ค่ะ แล้วก็ขัดผิวก็โอเคแล้ว
ครับขัดผิว
และที่สำคัญเฮียค่ะที่เฮียจัดมาตรงนี้ค่ะ
ครับผม
เชิญหน่อย <laughs> เนื้อถั่วเหลืองของเรานะคะ วันนี้เพิ่นจัดมา 20 กระสอบ รอบแรกเพิ่นจัด 10 กระสอบเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
สังเกตเห็นข้อแตกต่างไหมหลังจากที่หมดไป 10 กระสอบแล้ว
ความแตกต่างควายเราก็ปกติจะทานน้อยครับที่เราผสมที่เรายังไม่ได้ใส่ถั่วเหลือง
ค่ะ ค่ะ
พอเรามาใส่ถั่วเหลืองอ่ะควายเรารู้สึกจะกินมากกว่าเก่า
ค่ะ เพราะมันหอม
ครับ
นะคะ
มันหอม
แล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นบ้างไหม
ครับ ดีขึ้นครับผม
ตึบขึ้นบ้างไหมคะ
หนาขึ้นครับ
หนาขึ้นแล้วก็หนาเร็วแล้วก็มีขี้เหลวมีขี้เหลวบ้างไหมคะ
ครับ ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะไม่ท้องอืดไม่ขี้เหลวนะคะนี่คือยืนยัน
ไม่มีครับครับ ครับ
วันนี้เพิ่นจึงจัดมา 20 กระสอบครูยังแนะนำให้เพิ่นใช้สำหรับสายประกวดก่อนเข้าประกวดก็คือ 2 แก้วน้ำโรยหน้าข้าวโพดบดได้เลยนะคะ ส่วนแม่พันธุ์ก็ให้แค่แก้วน้ำเดียวเท่านั้นนะคะ ประหยัดด้วยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณเฮียแมนมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้
ครับสวัสดีครับ
ครูอิงพาพี่พาน้องมาชมแม่พันธุ์เผือกควายใหญ่นะคะ
ครับผม
แม่พันธุ์เผือกไซส์ใหญ่ แล้วก็ดูแลครูอิง ดูแลแล้วก็อยู่หน้ากล้องตลอดเลยไม่หนี หายไปไหนนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ครูอิงสังเกตได้จากเฮียแมนก็คือทุกครั้งที่เขาพูดถึงควาย ทุกครั้งที่เขาจับควายเขาจะมีความสุขมาก
ใช่ใช่ความสุข
สายตาเป็นประกายรอยยิ้มออกมาจากใจเลยนะคะ
ครับ
ดีใจกับ
ครับ
เกษตรกรแล้วก็หลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านที่เลี้ยงควายงามและมีความสุข
ผมว่าทุกอย่างเนาะที่เรารักเนาะในผมว่ามันจะเกิดความสุขโดยอัตโนมัติครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะ ถ้าเราทำอะไรมีความสุขแล้วเหนื่อยแล้วก็หายเหนื่อยง่าย
ครับ ใช่ครับ ใช่เหนื่อยเราก็หายเหนื่อยครับ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ
พ่อพันธุ์ควายแคระสมบูรณ์ของเราก็มีเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับไผที่มีควายติดเตี้ยควายน้อยๆนะคะ ก็เอามาผสมมาทับนำเพิ่นได้ค่ะ นะคะ ราคาเงินแสนคือกันค่ะ ตอนเนี้ย ควายแคระน่ะ ก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดควายงามอยู่เด้ค่ะ โดยเฉพาะควายงามแสนรู้
ครับดูค่ะหวัดดีครูอิงค่ะดูสิเฮงเฮง หวัดดีครูอิงหวัดดีครับผมเก่งจังเลย ควายสวัสดี สวัสดีครับเก่งมากเพื่อนน่ะ
เดี๋ยวปีนี้ได้เห็นสวัสดีนะ
โอกาสดีแฮงค่ะพี่น้องนะคะ มาถึงจังหวะที่เพิ่นจะมอบควายให้กับคนงานของเพิ่นที่อยู่นำเพิ่นมาเป็น10 ปีนะคะ มอบให้เฉยๆเลยนะคะ ตอบแทนนะคะ ที่เพิ่นทำงานให้คนงานคนเนี้ยนะคะ ครอบครัวนี้ทำงานให้เฮียแมนเนี่ยมา10 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็เกิดความประทับใจกันนะคะเฮียแมนก็เลยจะตอบแทนคุณนะคะ โดยการ มอบควายตัวแรกที่เฮียแมนซื้อมาให้ไปเป็นทุน ให้ไปเลี้ยงให้ไปเป็นทุนต่อนะคะ โอเคค่ะนี่แหละค่ะ แม่พันธุ์ตัวแรกที่ เฮียแมนเราซื้อนะคะ วันนี้นะคะเราจะมอบให้กับ พนักงาน ที่เพิ่นบอกว่าทำงานกับเฮียแมนมาแล้ว 10 ปีนะคะ จะมอบให้เฉยๆเพื่อไปทำทุนไปเลี้ยงนะคะ ไปพัฒนาต่อ ครูอิงยอมรับน้ำใจเพิ่นอีหลีค่ะ โอเคค่ะเฮียแมนพูดอะไรกับไอ้พนักงานหน่อยค่ะ
ครับ
จังใดมอบควายตัวนี้ให้เพิ่นประทับใจมุมใดแบบใดในพนักงานคนนี้ค่ะ
พนักงานนี้ก็อยู่กับเรามา10น่าประมาณ14-15 ปีได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม ประมาณ14-15 ปี
4-15 ปีโหค่ะ
ก็ ไม่ได้อยู่เป็นเหมือนพนักงานนะจริงอยู่เป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง
ค่ะ
ดูแลให้เราเหมือนเป็นเจ้าของเองครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ว่าแล้วขนลุก
ครับ แล้วก็ ผมก็เลยว่า คนที่บุกเบิกต่อสู้กับเรามา
ค่ะ
เราก็อยากมีสิ่งอะไรที่เราพอตอบแทนได้ แล้วหนึ่งควายตัวนี้เป็นควายตัวแรก
ค่ะ ค่ะ
ของเราเลยเราซื้อวันที่
ค่ะ
22 เดือนธันวาคม 2564 ครับเป็นควายตัวแรกของเรา
ค่ะ
เราก็คิดว่าควายตัวแรก ตอนแรกเราคิดว่าจะเก็บไว้แต่ทีนี้เรานึกอีกที
ค่ะ
เอ๊ะคนที่เคยต่อสู้ร่วมกับเรามา เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ได้มากมาย
ค่ะ
เราเลยคิดว่าเอ๊ะแบ่งให้เขาไป ต่อยอดดีไหม
ไปต่อยอดต่อไปทำทุน
ครับ ให้ลูกสาวหรือให้แม่เขาอะไรดีไหมอะไรเงี้ยครับ
ดีค่ะดีค่ะ ก็เลยสรุปว่าตกลงจะมอบให้
ครับมอบให้
ด้วยความประทับใจด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
มันต้องมีความประทับใจมันจึงได้มอบควายให้บ่แม่นว่าเฮาสิได้มอบให้เบิดคู่ผู้คู่คนแม่นบ่คะ
ใช่ครับ
มันต้องมีคนใดคนหนึ่งหรือเปอร์เซ็นต์หนึ่งในนั้นหรือสองในนั้นนะคะ ที่เราประทับใจในตัวพนักงาน
ครับ
เราก็เลยได้ แสดงน้ำใจด้วยการมอบควายตัวนี้ให้
ที่เราให้จริง ๆ แล้วมันต้องมาจากความที่เขาปฏิบัติตัวใน10กว่าปีครับ
ค่ะ ด้วย
หนึ่งความกตัญญูเขากตัญญูด้วยง่ายๆเขากตัญญู
ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่แหละคือบุญของการกตัญญูนะคะครูอิงอยากจะบอก
ผลงานเขาทำมา10กว่าปีเนี่ยเขาทำด้วยใจตลอด
มันเชิงประจักษ์อยู่แล้ว
ครับ
นะคะ โอเคเนาะคราวนี้ก็คือ เฮียแมนเนี่ยเพื่อนทำเหมือน ในหลวงร9ก็คือ ถ้าจะให้เขาหากินได้ก็ต้องให้แหเขา อย่าให้ปลาเขา
ใช่ครับ
ควายก็เหมือนกันนะคะ ควายตัวนี้ไปเพื่อพัฒนา
ใช่
มันสามารถพัฒนาต่อได้ให้เขาเอาไปเลี้ยง
ครับ
นะคะ แต่ถ้าเอาไอคราวนี้เอาไปขายได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าในใจเราให้แล้วทีนี้คุณจะไปทำอะไรเราจะ
ค่ะ แล้วแต่
แล้วแต่เราจะไม่ว่า
เราจะไม่ว่าเลยโอ้นี่คือน้ำใจมากๆเลยนะคะ
ใช่
คราวนี้ครูอิงจะให้พนักงานนะคะ คุณพี่คนนี้นะคะ แนะนำตัวแล้วก็อยากเว้าหยังกับเฮียแมนในมื้อนี้นะคะ ก็เว้าเลยค่ะ
ค่ะ
ชื่อ
ชื่อดวงใจมามิตรค่ะ ก็อยู่กับเฮียแมนมาหลายปี ถือว่าผูกพันตั้งแต่บุกเบิกมาด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่โรงเก่า ตั้งแต่ที่คนงาน 7-8 คนเนาะเฮียเนาะ
ใช่ค่าแรงตั้งแต่ 230
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ทำงานเข้า8โมงเลิก5โมงนะครับ
เลิก
ทำงาน8โมงเลิกเที่ยงคืน เลิกตี 2เลิกตี 3ครับ
ค่ะ
ผจญ
ผจญภัยกัน
ผจญภัยกันมากขนาดบุกเบิกกันมากขนาดเลย
ใช่ ใช่บุกเบิกกันมาตลอด
นะคะ
ลุกคลุกคลาน
บางครั้งตี 4กลับไปอาบน้ำแล้วมาใหม่
โอ้ก็มาคือเก่า
ใช่มาคือเก่า
นะคะ
ครับ
อันประทับใจบ่คะอยากให้แสดงความรู้สึกเลยแล้วก็อยากขอบคุณเพิ่นก็ขอบอยากเว้าหยังกับเพิ่นก็เว้าเลยค่ะ ผ่านคลิปนี้นำนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณเฮียนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็มอบสิ่งดีๆมาให้โดยตลอดค่ะ คือขาดเหลืออะไรแกก็บอกว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอก
ค่ะ
<laughs> แต่เราก็เกรงใจตลอด
ค่ะ
ไม่กล้า ก็มีแค่ความซื่อสัตย์แค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ที่มอบให้กับเฮียมา
ตอบบุญแทนคุณเพิ่นได้
ค่ะ
นี่แหละค่ะ คือมันสำคัญ
ใจแค่นั้นค่ะ
มันสำคัญและมันมีค่าที่สุดเลย ความซื่อสัตย์และความกตัญญู
ใช่
นะคะ โอ้ค่ะ ครูอิงว่าฟังแล้วก็ขนลุกนะคะ เอ้า โอเคค่ะบัดนี้เจ้านายอย่าเว้าหยังกับลูกน้อง ลูกน้องอย่าเว้าหยังกับเจ้านาย แล้วก็มอบกันตอนนี้เลยค่ะ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นคักๆโลดนะคะ เพิ่นมอบกันอีหลีเด้อค่ะ บ่ได้สร้างภาพเด้อค่ะพี่น้อง
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me.
เคยให้วัวไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
นะคะ เอาบาดนี้ค่ะ เลี้ยงตามธรรมชาติ เพราะว่าควายเขาจะกินหญ้ากับฟางเป็นหลัก
คือสิ่ง
นะคะ
ที่ให้ทีถ้าเราสอนให้เขาไปต่อยอดเนาะ
ค่ะ
มันก็จะพัฒนา ถ้าเราทำได้มันจะเห็นผลงานว่าต่อกันแบบไหน
ค่ะ
เริ่มต้นเหมือนคนมีทุนน้อย
ค่ะ
เหมือนเป็นเงินออมเก็บไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ บาดนี้พิธีมอบนะคะ เรียบร้อยแล้ว จูงเอาเบิ่งดูค่ะ บาดนี้จูงเป็นบ่ จูงควาย จูงย่างจักบาท อ้อมจักบาทหนึ่งตัว
Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone.